สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ วันนี้พ่อเฮงกับพาพี่น้องนะครับ ผมเดินทางมาที่บ้านของแม่จ้ำนะครับแม่จ้ำงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็โชคดี จากเพิ่นโชคดีตัวใดแต่ว่าตัว งวดนี้นะครับ ตัวที่เพิ่นสิพาพี่น้องโชคดีเพิ่นได้แล้วเด้อนะครับ ส่วนเพิ่นสิได้ตัวใดเดี๋ยวไปฟังไปชมเบิ่งพร้อมกันเลยครับ เอามาแต่ใส่เลข882
อันจักก็มาจะใช้หมักมันซื่อๆนี่ มัก882น่ะ
882ไปถ่ายคลิปอยู่บ้านคำเหมือดแก้ว
ได้ว่าหันจากวัง
เล ขแม่เพียน
แม่เทียน
แม่เพียนเราฝันว่าปิ่งจับขาแล้วสองตัวแล้วตี882เราก็ซื้อไว้สองใบ
เออนั่น
แต่ว่าเจ้าของบ่ได้มันบ่มี
มานี่ที่ใบเดียวโลดฉันเอาใบเดียว
บ่เอาใบเดียว
บ่มักโตทั้งหน้ามันบันซุ่มหนึ่งมันเป็นศูนย์บ่ โตเจ้าของเอามันเป็น4
แม่น
5 6
อ๋ออัน882มีใบเดียวแต่ว่าซุมหนึ่งมันล
เออ บ่มี 882หมดมันน่ะเป็นศูนย์อยู่ตั้งหน้า882นั่นทาง6ใบผลน้ำซุ่มนี่
อันท้ายมันนี่ปิด 882เมิด
เออ 882หมด สี่ใบห้าใบโอ้ยแต่มันกลัวเบิดแต่มันก็สิได้อู้ว่าซั่น
นั่น เสียดายบัดนี้
อันนี้ดึงเอาใบเดียว
เอาใบเดียว
ร้านก็จังมาจากกรุงเทพพอดี เอารถย่ายยอดเอาใบเดียวนี่ล่ะปะนะเอา
โอ้ยเนาะ
ร้านก็ได้ บัดนี้รถมันขันขี่มากกับห้องเด้ มันมาจอดไว้
รถไฟฟ้าน่ะ
89บ่ รถกระบะเขาขี่มาจากกรุงเทพเขาหน้า
โอ้รถกระบะเขาขี่มา มันห้องติ
เออมันห้อง เย่งเย่งเย่งขึ้นเย่งเย่ขึ้นนะ เลขท้าย89
โอ้
อีปุ๋ยก็ได้ว่าข่อยเบิ่งข่อยว่า89กับ89วันเดียวสนอก
สร้างเปลี่ยนบ่
แต่ของมันนั่น มันว่ามันเต็มอยู่กรุงเทพบ่มีเลย89
89
อืม สิว่ามันสิ
โชคดีส่งท้ายตัวนี้
แต่ว่าเออโชคดีส่งท้ายอย่าแม่นบ่วิด
อย่าบ่เวียด
กินกับบ่ตั้งหลายเนาะ
อ๋อ แสดงว่าเกี่ยวพ้นได้ซา
แม่ ไล่มันหนีแน่ลูก อันใดไปสันเด็กอันเขาเจ้าไปเอาน่ะ
บ่
ว่า
9779
6996 สามตัวนั่น917 916เท่านั้น
ไปฟังมาแล้วมันคือกันแล้ว
เออ มันคือกัน
มันมีผู้ให้อยู่
เนี่ย
มันมีผู้ให้มาอยู่
ไว้ ผู้ให้มาตัวใด
ให้29
ให้29นั่นเออ92ก็คือ93ก็คือเพราะว่า89มันออกแล้วแม่นบ่ ก็คือว่าในนี่แหละจ้ะนี่ซื้อวัดแล้วซุ่มนี่
เอาไปหมดแล้วโอ้ล้อมหัวไว้คักแล้ว
เศร้าบาท เศร้าบาท94 94ก็ซื้อแล้ว99ก็ซื้อแล้ว
9449ความฝันนั่นเนี่ยนะ
ความฝันไปอีกวัน
ผู้ซอยกล
โอ้
สกล
สกลนั่น
สากล คน
สกลมังอาจนี่
แม่น
โอ้แล้วฝันแล้วแม่นบ่
แล้วฝันแล้วว่าได้4994หางเดียวว่าซั่น
นั่น หางเดียวมันก็ดีนะมันเข้าเนาะแต่ว่าให้
แม่น
ทางว่าบ่ให้ปลาเก้าเอาแม่นจะเก้าแล้วล่ะบางหนึ่งหั่น92 93เด้อ94แหละ
อ่า
97 79 แต่ว่าเน้นหนักก็อาจสิเจ็ดอยู่สิ97อยู่
อ่า
สิซื้ออีกอยู่
97 ติ โอ้เจ็บคนได้ซาเนาะกันเอาพอ6ใบเนาะ882นะ
แม่น882นั่นแหม ไอ้สารคามเขาเจ้ามานอนอยู่บ้านหนองแสงนั่น
อืม
เขาเจ้าว่าเขาเจ้ามีพี่น้อง เขาเจ้าก็ได้มาขายยามมื้อเช้าก็ได้ดึงเอา882น่ะ
อืม
ยามผู้เมียก็มีอีกนำผู้ลูกสาวก็มีอีกแม่882เพิ่นบ่มักตัวทั้งหน้ามันก็ยังว่า
อัน3ตัวหน้าเพิ่นบ่มักมันซะ
เพิ่นบ่มักมันซะ
เพิ่นมัก3ตัวหน้านี่
คันมันมาซับ3ตัวหน้าเอาหมดอยู่หั่น
โอ้ เพราะว่า3ตัวท้ายมันมาหมดแล้ว
มือมันมาหมดมาคือกัน 882หมดมานำกัน
882 หมดแล้ว เสียดายเนาะ ดวงซ้ำนั้นเนาะ
ดวงซ้ำนั่นเนาะ
อืม
แม่น ดวงสิซ้ำนี่คือบ้านล่ะ บัดนี้สิเฮ็ดจังไดจังสิดวงหลายๆเนี่ยปีใหม่บัดนี้
ดวงได้หลาย
คือว่าเป็นล้านเนี่ยสันนิษฐานว่า สิหาซื้อลอตเตอรี่อีกอยู่ดอก
ก็ ซื้อไว้แหน่หาเทียนไปออกรางวัลที่หนึ่ง
นั่นล่ะ
ยังมีแต่ว่า แล้วบ่ออกจากเทื่อมันก็บ่ได้แล้ว
97นี่ก็สิซื้ออยู่นี่
สิซื้อ97สินะ97บ่
บางซั่นล่ะ
ในใจเลย
ในใจนี่
สิเพิ่มไว้อีกเลย97
มาสิซื้อ79 97ไว้อีกอยู่นี่
อืม
มักอยู่
เอาแต่สิเป็นจั่งใดสิเอาไว้เลยมันบ่
แม่
อ๋อ เดี๋ยวจดไว้ก่อนสิลืม
จดไว้เลย
โซก่อน
ถ้าเพิ่นก็ซื้อไว้คือเก่าหั่นน่ะ แม่โค
เอา แม่จ้ำเพิ่นบ่ได้ฝันนะครับเด้อแต่ว่าเพิ่นได้ของดีมา งวดนี้หางเดียว97ว่าซั่น เดี๋ยวใกล้ๆมื้อจังมาถามเพิ่นอีกว่าเพิ่นไปจังใดมาจังใดเพิ่นสิได้3ตัวบ่แต่ว่า3ตัวเพิ่นบอกว่ามีหนึ่งมีหยังนำอยู่นั่นล่ะนะครับ แต่ว่าก็ทันได้เอาดอก ให้เพิ่นเข้าชาร์จเบิ่งก่อน ให้เพิ่นเข้าชาร์จเบิ่งคักๆก่อนว่ามันตัวใดแท้เด้อครับเด้อ นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เขาเจ้าเอาเงินมาให้หลายๆเพิ่นก็เอาแค่ 4,000 เขาเจ้ามาให้ 24,000 เพิ่นเอา 4,000 เพิ่นเอาแต่ไปมันนะครับก็เลยได้กินนมเย็นแก้วหนึงอันนี้รางวัลให้จำ <laughs> เลี้ยงนมเย็น
เลี้ยงนมเย็น
ลูกสาวเพิ่นก็ถูก แต่ว่าลูกสาวเพิ่นเป็นผู้เลี้ยงดอกว่าแม่แก้มเพิ่นบ่เลี้ยงดอก
ไม่ใช่เจ้า <laughs> กะสิเลี้ยงกะย่านกินบ่เบิด
เออแม่นอยู่
<laughs>
เขาเลี้ยงมื้อหลัง
ถ้าเลี้ยงมื้อหลังอีก มื้อนั้นเจ้าบ่มา มีอยู่เหล่าโตมื้อ
เขาเจ้าเอิ้นเขาหมาก
ปีใหม่ เออ ตะปั้นไปให้บักอยู่นั่น ก็ว่าเดี๋ยวสองขวดว่าซั่นว่าเนาะ
เขามักน้ำแก่
ป้าก็กินแกงหอยให้บักบ่ได้สองขวดเนาะว่าซั่น พอตะดูกับเมียฮอด
เอาเบิ่งอีกเที่ยนึงนะครับเด้อผู้ใดบ่ทันอย่าจดนะครับแคปหน้าจอเอา
อ่า
คันจดมันสิเพี้ยนนะครับ ก็คือพ่อใหญ่เฮงเด้อ
เป็นไงแห้งเวียนหนีเสีย
แม่นไปฮอดความบับโลด
เลือดไหล
บัด33เพิ่นเอาอยู่ดิ
นั่น
44บ่เอาบ่อยากได้
ซีว่าเอา
<laughs> เอาหางเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมาตามโค้งสุดท้ายใหม่เด้อพี่น้องเด้อ หาแต่เพิ่นได้ข้างล่างมาหาแต่เพิ่นได้ ชุดใหม่มาอีก อันนี้ก็บ่ฮู้หรอกว่าจะมา บนหรือมาล่างเนาะ
แม่น
หาจับไว้หาแต่พ่อลอตเตอรี่นะครับพ่อสลากกินแบ่งจับไว้เด้อครับเด้อ คุณแม่ยายแก้มเห็นบ่882เขาของเพิ่น บ่ได้ฝันแม่นบ่882
บ่
อ๋อ จังได๋ยังซื้อถือบ่ได้ฝัน
เอ้า เขาเจ้าเลขมาให้มันมี2มี82มี88
บ่
เออ
โอ้ ก็เลยจับใส่กันเอา
ได้จะมาจับใส่กัน
ก็เลยเป็น882
เออข่อยได้บ่ข่อยได้มันใต้ดินบ่ซื้อนี่หันซื้อแต่ลอตเตอรี่นี่
อ๋อ ก็เลยได้
เพิ่นเอามาให้82กับ88ได้มาเอาใส่กันเนาะ
งวดนี้เอาอีกเด้อแต่ว่าเอาให้ได้ยังสิได้จัก40,000นี่เด้อ
เออ แม่นก็คิดว่าจังซั่น
ซื้อหลายๆใบขึ้น
จ้าสู้อยากให้มันได้อยู่จังซี่ล่ะจ้ะนี่
คันมันได้ตรงๆมันก็พอ
ได้ตรงๆบ่ว่าแล้ว
โอเค
อธิษฐานให้ฝันอยู่นี่กลางคืน
คันได้ตรงๆก็สิกล้าทุ่มอยู่